ตอนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งใจฟังคำแนะนำแต่ว่าวันนี้อาจจะใช้เวลามากกว่าสนิดหนึ่งแบงทีจะเต็มหนึ่งหน้าของคัะเศษเพราะว่ามีพ้าบทใหม่เข้ามาด้วย <c oughs> เป็นนั้นว่าการเจริญพระกรรมฐา,านทุกแบบ ขอทุกท่านจงตั้งใจทำตนให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าเพื่อย่าสัแต่ว่าการปฏิบัติโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งที่สุสมันณนที่บทในพระพุทธศาสนาอยาสัแต่ว่าบวทหรืว่าฆ่าสัแต่ว่าบวทไม่ก็หมายถึงว่าเราเอาเงินมาซื้อนรกกัน ไมยพออย่างยิ่งปีสุสมณีนใ,นใหม่หรือเก่าเก่าก็ไม่แน่นักก่อนที่จะฉันอาหารขอให้พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญาเสียก่อนข้อนี้สําคัญมากเพราะว่าถ้าไม่พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญาตกนรกแน่ คำว่าการพิจารณาเป็นอาหารีปิโกรสัญญานี่ก็หม,มายถึงว่าเวลาที่เราจะฉันอาหารยา่งอย่าคิดถึงรสอาหารเป็นเรื่องสําคัญอย่าติดในรสอาหารอยา่าติดในสีอยา่าติดในกลิก่นและก็การฉันอาหารก็จงอยา่าคิดว่าเราจะกินเพื่อความอ้วนทีฝ่องใส เราจะกินผิวพนร์ดีเป็นปัจจัยให้เกิดกิเลสจงพิจารณาว่าการฉันอาหารคราวนี้เราจะฉันเพื่อทรงชีวิตอยู่เท่านั้นแต่การชีวิตที่ทรงอยู่นี้เราจะทรงอยู่เพื่อปฏิบัติความดีความดีที่เราจะพึงปฏิบัตินั่นก็คือศีลบริสุทธิ์สมาธิตั้งมัน่น มีปรัสนาญาณแจ่มใสรันได้บอกให้องนิ่งตั้มพระเพียบเลี้ยวจับสิกุบวันนี้เลยฮะวเดี๋ยวเดี๋ยวสิกุบวันนี้เป็นเรืว่าการฉันอาหารนี่อย่ายาทีรถเป็นสำคัญนะที่สุมใหม่ระวังให้ดี ตอน่ฉันยังคิดว่าอาหารทุกอย่างที่เป็นเพื่อน,นดีเป็นเนื้อวใส่ดีมีพื้นฐานมาจากความสกปรกแล้วร,ร่างกายเราเส้ร่างกายก็เป็นพื้นฐานของความสกปรกเหมือนแม่เรากินของสกปรกเข้าไปร่างกายของเราก็สกปรกรวมความ่ร่างกายของเราคนดีร่างกายขขาคนอืน่นคนดีเต็มไปด้วยความสกปรก ไม่เจขอเสีอสัดอันนี้การพิจรารณาอาหารเริโกสัญญาเนี่เป็นพื้นฐานของพระอนาคามีแต่ได้ว,ว่าพระทุกองเลน,นทุกองทำไมพิจรารณาก่อนกินเข้าไปตกนรกกันแน่เมื่ก็รวมงความว่าอย่าลืมเวลาฉันอาหารได้เวลารที่สองเวลาที่จะเดินไปเดินมาและเดินเป็นบาทแค่เดินในความสํารวม ให้ทอดสายตาชั่วแอกหนึ่งหมายความวัดจากเท้าไปประมาณสี่ศอกมันจะเห็นผลดีคือเห็นไกลพอสมควรไกลพอสมควรไม่เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวซ้ายแหลกขวาแล้วก็เวลารับเกิดมิระบาทให้รับด,ด้วยความเคารพด้วยการสำรวมอย่าถือเพื่อกระวาดที่ใส่รางวดเอามาใช้ ถ้ายัางละนีสายเคราวาดไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ก็สิกไปเสีย <c oughs> นี่ฉะนั้นก็จะลงนรกไปเพราะว่าเป็นการทำลายพระศาสนาในรายการอีกประการหนึ่งที่สมใหม่ที่เข้ามาใหม่เพิ่งทราบว่าที่วัดนี้ก็ห้ามเขาเข้าไปคุยห้องของคนอืน่นนะดูระเบียบระรู้กันแล้วอย่าฝ่าฝืน ถ้าเราคิดว่าบวชทนไม่ไหวก็สิกไปอย่ามาอยู่ให้มันหนักพระศาสนาะเป็นนั้นว่าการบวชเราบวชเพื่อศีลสมาธิปัญญาไม่ใช่บวชเพื่อตามประเพณีนิยมที่นี่ไม่ต้องการคนที่บวชตามประเพณีนิยมเพื่อการบวชตามประเพณีนิยมนี่เป็นการบวชเพื่อทำลายพระศาสนาะ ฉะนั้นถ้าจะชั่วก็ไปชั่วในฐานะเป็นครัววัดยาค่ากาสาวพัตของพระพุทธเจ้าไปช่วด้วยต่อไปก็ขอทุกท่นานความจริงพระที่เป็นเจ้าของถิ่นนี้ก็ควรจะฝึกแระกรรมฐานให้ได้กันเหมือนกับคนอืน่นคนอื่นที่เขามาเนี่ดีบางทีเขามาวันเดียวเขาก็ฝึกได้มโนยุธิ ซึ่งเป็นกรมนรมฐานที่มีความสำคัญข้าบสท,ที่นี่ก็รู้แล้วว่าเป็นสนักรรมฐานแต่ถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านถ้าบวชอยู่ถึงสองสามเดือนไม่ได้แต่ชาวบ้านเขามาวันเดียวได้ก็ลองเปรียบเทียบความดีกับความั่วของจิตของเราดูว่า,ามันดีว่าม,มันชัว่วนี่ขอทุกองค์ จึงคิดว่าการบวชเข้ามาในพุทธศาสนาเราต้องการสีบริสุทธิ์สมาธิตั้งมัน่นวิปัสสนาญาณแจ่มใสนี่เป็นหลักกายของนักการบวชทั้งหมดนักการบวชทั้งหมดถ้าขาดบกต้องอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นหมายถึงว่าใบภูมิเป็นที่ไปนี่ต่อไปก็จะพอพู้ถึงแนรปฏิบัติ สำหรับท่านผู้เก uh ่าผู้ดีผู้ใหม่ผู้ดีการที่ปฏิบัติกรรมฐานนี่มันมีอุปสรรคคำว่าอุปสรรคก็จะหมายความว่าถ้าจิตเราไม่เข้าถึงฌานจิตเป็นกระยาเก้าเข้าสู่ความเป็นฌานนิวรณ์มันจะรบกวนบางทีสิ่งที่เราไม่คิดมันก็คิดขึ้นมา ตอนนี้เมื่อจิตของเราเข้าถ,ถึงสู่ถึงฌานละเอียดสมมติว่าทุกท่านได้ที่ได้มโนยิธิทุกท่านที่ได้มโนยิทธินี่เขาถือว่าเป็นชานละเอียดชานที่พึงได้คือการเคลื่อนไปก็คือชานสี่ฌานสี่มีสองระดับเป็ยาบกับละเอียดถ้าละเอียด ก็หมายความว่ากายเคลื่อนไปมีการคล่องตัวดีวันนั้นเป็นฌานสี่ละเอียดถ้าวันไหนมันปิดวันนั้นก็เป็นฌานสี่หยาบถ้าว่าวันไหนไปไม่ได้เลยก็แสดงว่าวันนั้นจิตเข้าไม่ถึงฌานสี่ <c oughs> ถ้าว่าวันไหนจิตเข้าไม่ถึงฌานสี่ <c oughs> ก็มีวิธีแก้มันไปไม่ได้เราก็ไม่ไป เราไม่ไปเราทำยังไงแล้วก็นั่งพิจารณาตัดกั้นห้าตามอารมณ์ที่เรามีความเข้าใจคือคล่องในอารมณ์ไหนก็ตัดในอารมณ์นั้นถ้าตัดกั้นห้าไปไมีไว้ก็จับลมให้ใจเข้าออกแล้วก็ภาวนาไปเฉยๆทำจิตมีสุขให้สบายๆคิดว่าได้เท่าไรเอาเท่านั้น แต่ว่าถ้าทำอย่างนี้ดีไม่ดีประเดี๋ยวมันก็ไปอันนี้เป็นการแก้นะ <c oughs> แก้อารมณ์ที่เราเข้าถึงเรียกว่าเราใช้มโนยิธิได้คล่องตัวแต่บางวันไม่เกิดไม่คล่องกึันมาแต่การไม่คล่องเกิดขึ้นทางทางที่ดีก็ควรจะพิจารณาว่าตั้งแต่เช้าถึงตอนที่เราจะทํา มันมีอารมณ์ตอนไหนบ้างที่ขัดต่อคำสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจา้าถ้าว่าเราไม่ขัดก็หาทางตับด้วยการที่เจรณาแต่กันห้าเอ้ถ้าทางที่ดีถ้าวันไหนมันไม่คล่องถ้าวันไหนคล่องที่เขเริ่มปับ๊บจิตก็เคลื่อนพุกทันทีนี่ก็ปล่อยวันนั้นเป็นวันชาละเอียดดีเรื่องศีดีทั้งสมาธิดีทั้งปัญญา แต่บางวันจับคารมันตื้อ้ามันตื้อลงมาก็ปล่อยอารมณ์ทั้งหมดถ้าจิตจิตมันพยายามคิดจะใช้วิปัสนายายคือตัดขันห้าก็ตัดขันห้าถ้าจิตมันไม่พอใจในการตัดขันห้าก็ใช้กำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกแล้วก็ภาวน,นาเฉยๆโดยที่ไม่คิดถึงอะไรทั้งหมด หมายความให้รักษาอารมณ์ธรรมดาธรรมดาไม่คิดอะไรทุกอย่างที่จุดหนึ่งนะที่จุดหนึ่งที่มันเป็นจุดที่แปลกที่สุดคือว่าทั้งผมทั้งคนอื่นก็เดนมาแล้วตรงนั้นนั่นก็คือไอรีนข่าวตัวแบบนั้นที่เข้าเข้าอาาอกก็ออกไปนี่มนแลงเข้า คือว่ามันมีอารมณ์นหนึ่งคือเป็นอารมณ์ของกิเลสอันนี้ทุกท่านอาจาจร่อ,อทุกท่านอาจจะโดนหรือบางท่านจะไม่โดนนะมันมีอารมณ์เบื่อพิเศษคือว่าอารมณ์เบื่อพิเศษเนี่ยบางทีเราภาวนาภาวนาไปพิจารณาไปใจสบายแต่บางครั้งมันนึกจะดา่าพระพุทธเจ้าเสีก็มี อยากจะคิดทำลายทวินัยเสียก็มีถ้าอารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะจะต้องทราบว่าจิตของท่านตอนนั้นกำลังจะตัดกิเลสละเอียดเกถ้าจิตมันจะตัดกิเลสละเอียดเขาเรียกว่ากิเลสสม,มานมันจะเข้ามาสิงจิตตอนนี้ไอ้ที่จิตมันที่มีอารมณ์คิดอย่างนั้นมันเป็นกิเลสสม,มาน มันก็จะมีความมัวในบางขณะแล้วก็ในบางขณะที่เรามีความแจ่มใสขึ้นแล้วก็มานั่งปรงใจว่านี่เราจะแพ้กิเลส,สมาทรทะเลยังไงเราสายกตนขึ้นจากน้ำเราเป็นครรวาดัดมันก็มีปมามันก็น้าไม้สดที่แช่อยู่ในน้ำด้วยที่แช่ในเกล็ดตมด้วยคือกิเลส เวลานี้เราเป็นพระก็เหมือนกับไม้สดที่ยกขึ้นมาจะเปกลี่ยตมนแลว้วก็น้ำเอามาวางไว้บนบกมันรอเวลาจะแห้งไปทีละน้อยๆเท่านั้นอันนี้เราก็ต้องมาตัดสินใจว่ากิเลสกัเหตนดีมันมีสําหรับเราแล้วก็มีสําหรับคนอื่นด้วยตัวอย่างในพระพุทธศาสนาก็มีสานุสมันเนนเป็นตัวอย่าง สารุสมนเอก็มีสภาพแบบนี้บทในสมัยพระุดธเจ้าก็อยากจะสิทสมิกันในที่สุดมันดดาของท่านถึงเป็นนางฟ้าในอดีตมันดาในอดีตก็ามาเตือนเกิดความรู้สึกเท่ากับใจเส้ใหม่แล่ขึ้นเชื่อความต้องการในการมฉชันพระก็ดีในโลภความโลกก็ดีในความโรกรธคนดีในความหลงคนดี มันเป็นของเลวไม่ดีสําหรับเราฉะนั้นบางดาของเรามาเตือนซึ่งเป็นเทวดาที่ยกย่อส่งเสริมว่าการบวชเป็นของดีเราก็จะขอพระพฤติปฏิบัติในรมัยจันต่อไปโดยไม่มีความอันเลในทุกสิ่งทุกอย่างภายนอกทั้งหมดเป็นร่างกายเขาเปคนคน่นคนดีวัตถุท่าคนดีไม่เสือศาสนา ไม่แต่ร่างกายของตัวเองก็ดีก็ไม่ต้องการในที่สุดให้น็็เป็นพระอรหันต์ในช่วงของอายุเจ็ดปีเท่านั้นเพราะว่าไม่กี่วันทา่ก็เป็นอรหรันนี่ขอบรรดาท่านทั้งหลายที่มาเอิญมีกำลังใจสูงและก็ถูกกิเลสประเภทนี้เรบกวนต้งทราบว่านั่นเรากำลังจะตักกิเลสตัวละเอียด แต่ว่า,ากิเลสมันไม่เข้ามาสิงใจเราทำให้เราเกิดความท้อถอยอย่างสานุสมันเลนใหญ่กระสิกแต่ในสุดไม่สึกตัดสินใจว่าชีวิตเกิดมาเพื่อตายเราเป็นพระเป็นเนรเราก็ตายเราเป็นพระว่าเราก็ตายแต่ว่าถ้าตายอย่างพระอย่างเนรเป็นผู้ทรงศีลทรงสมาธิทรงอิปัสสนาญาณ เราอย่างน้อยเราเป็นเทได้ก็ได้เป็นผมคนได้ดูมไมฉาอย่างก็ไปนิพพานนี่ขบรนดาท่านหลายที่อาจจะพบกำลังใจแบบนี้ก็บังอย่างคุณอรุณไพศาลิที่จะมาบทน,นทีเก้านี้ก็เคยโดนอาการแบบนี้มาเป็นกันผมก็โดนมาแต่ว่าไม่มีใครเขาบอกก็ต้องต่อสู้ด้วยตนเองพวกคุณก็รู้สึกว่ามีกำไร ตอนนี้ไปก็ขอพูดกันทั่วๆไปว่าทุกท่านถ้าหากว่าตั้งใจคิดไว้ให้กำลังใจมันเวรมแจ่มใสเป็นปกติอยู่เสมอยงคิดไว้เสมอว่าชีวิตเราเกิดมาเพื่อตายแล้วความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายมันอาจจะตายเสเวลานี้เดี๋ยวนี้ก็ได้ ความตายถีว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาของร่างกายคือกัน5าถ้ามันจะตายก็เชิญด้วยการตายของเราเราจะไม่ตายแบบค,โบบคนโง่เราจะตายแบบคนฉลาดนั่นก็คือหนึ่งเราจะขอยึดคุณของพระพุทธเจา้าคุณของธรรม,าามคุณของพระอ,อริยสงฆ์เป็นสันะเนที่พึ่ง ตามที่เราพูดว่าพุทธังสร,รนังกชามิธรรมังสร,รนังกชามิสังฆังสร,รนังกชามิข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึงข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึงนี่เรียกว่าเรนพูดถึงสรณาคมเมื่อถึงสรรณาคมแล้วย่อมเป็นปัจจัยเกิดในสวรรค์ได้นี่เหมือนกับ มาไม่ได้คุณตลีเทพบุตรไม่ได้ทําความดีอะไรเลยเึงแค่นึกถึงความดีของพระเจ้ากพราะทำประสงค์พระอารมณ์ก็ไปสวรรค์ได้แต่ยังดีไม่พอถ้าจดีพอต้องตัดอบายวาปุ๋มซะเลยไม่ยอมลงนรกเป็นเปรดเป็นสุรกายเป็นสตรีฉานนั่นก็หมายความว่าเราจะเป็นพระโสดาบัน อารมณ์ขาม่โสนดาบันเขกล้าปรีนิเพื่อเราเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์เป็นพระลูสิขาหมดเสียคับถ่วนนานวะกวาดยาสัตว์บวบหรือว่าฟังวินในทุกวันฟังแล้วก็ตั้งใจจำตั้งใจไปปฏิบัติโดยการนี้สองทรงกำลังใจไว้เพียงแค่ประตม่ชานเป็นอย่างต่าง คำว่าปะมชายก็คือเมอารม์ทรงตัวอยู่ในด้านของกุศลน,นอกจากนั้นเราก็มีศีลบริสุทธิ์จิตรักนิพพานเป็นอารมณ์แต่นี้เป็นประสงดาบันจำกันไว้ดีนะว่าเราปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอริยเจ้าอย่างน้อยที่สุดเราจะเป็นประสงดาบันให้ได้ เรโสดาบันมีอะไรอันดับแรกที่เราคิดว่าเราจะตายเนี่ยเราจะไม่ยอมลงอบัยภูมิคือจะเคารพในพระพุทธเจ้เาพระธรรมและพระอริยสงฆ์จะมีศีลบริสุทธิ์จะมีพระนิพพานเป็นอารมณ์คําว่ามีพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็หมายความที่เราทําความดีทุกอย่างเราทาเพื่อพระนิพพานอันนี้เป็นปัจจัยของเรโสดาบัน หรือว่าเป็นลีลาของพระโสดาบันความจริงรอารมณ์ใจของทุกคนถ้าตั้งอยู่ระดับเพียงแค่ะโสดาบันความวุ่นวายของจิตมันไม่มีเพราะนหนึ่งจิตคิดว่าเราจะต้องตายเป็นกฎธรรมดาสองถ้าจะตายเราจะยึดคุณพระพุทธเจ้าเมื่อทำปาลีสงยึดศีลเป็นสรณะที่พึง มีพระนิพพานเป็นที่ไปเลาจิตก็วางโลกประทำแปดรายการเสียไม่เมาในลาบไม่เสียใจเมลาบสลายไปไม่เมาในยศไม่เสียใจเมยศสลายตัวไปไม่เมาในสุขไม่เกิดความทุกข์มาทุกข์หกใจเมื่อทุกข์ม,กมันเกิดขึ้นไม่หวั่นไหวในคำนินทา และก็ไม่ยินดีในการถรงเสนเรื่องความว่าอะไรจะมาทั้งเหนือทางใต้ก็ตามถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตอนที่มันเป็นเบามีก็โดนกลั่นแกล้งจากพวเทิวทัตน์ในเหตุนานาประการ มีชาติหนึ่งที่ท่านถือขันติบาร,รมีขันติบาร,รมีนี่แปลวความอดใจอดทนพระเทวทัตเป็นพระราชามิชาทิทิแพระพุทธเจา้าเป็นฤาษีใครคนไม่ถามว่าฤาษีมีอะไรดีท่านฤาษีก็ตอบว,ว่าฉันมีดีคือขันติคือความอดทน แกก็ให้จับเรือสีนอนลงปักขาทั้งซ้ายข้างหนึ่งขาดไปถามว่าโกรธไหมท่านเรือสีก็บอกกไม่โกรธตัดขาทั้งข้างขาข้างซ้ายข้างขาขวาหนข้างหนึ่งขาดไปถามว่าโกรธไหมเรือสีก็บอกไม่โกรธตัดแขนซ้ายถามว่าโกรธไหมไม่โกรธตัดแขนขวาถามว่าโกรธไหมไม่โกรธ ตอนดีสุดเนืสีทนความปวดไม่ไหวก็ตายนี่เป็นว่าพระพุทธเจ้าตอนมาเป็นบรมีหนักมากแต่ตอนมาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ยิ่งหนักใหญ่ไปที่ไหนถูกด่าที่นั่นไปที่ไหนถูกว่าที่นั่นถูกแกงแกล้งที่นั่นพระพุทธเจ้าก็ทรงเฉย อันนี้ที่พูดอย่างนี้ก็ถือว่าไอ้เราเนี่ยถ้าบังเอิญไปกระทบกระทั่งอารมณ์ที่ไม่ถูกใจเข้าเราก็ถือว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาของการมีกันห้าที่ร่างกายจิตใจเราจะดีขนาดไหนก็ตามคนอื่นก็อาจจะไม่เห็นว่าเราดีเขาช่างเขาเถอเขาอยากจะด่าก็ด่าเขาอยากจะว่าก็ว่าเขาอยากจะดินทายก็ดินทายเขาปล่อยเขาทําใจป็นสุข คิดมั่นใจในความดีว่าเวลานี้เราทรงความเป็นประโสดาบันใครจะว่ายังไงยังไงเราก็เป็นประโสดาบันประโสดาบันไปยังไงหนึ่งเราไม่ลืมความตายให้คนจะด่าเราทนด่าไม่นานหรอกธรรมชาติเราตายเราก็ไม่ได้ยินวันนี้สุดเราก็จะมีพุทธธรรมประสงค์เป็นที่พึ่ง เรามีศีลบริสุทธิ์เรามีเคนิพานเป็นอารมณ์ภูมิใจในความดีในความเป็นพระอริยเจ้า,อา,า,จาของเราให้จิตมันมีความเป็นสุขจิตมีรมชุ่มชื่อย่าลืมว่าถ้าจถ้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าการาาาถือตัวถีอตนหรือเราที้เขาไม่มีเว้นไแต่ว่าถ้าเขาชั่วเราไม่ชั่วตามเท่านั้นนี่เป็นรมใจนะ ถ้าคิดว่าบรรดาท่านที่ปฏิบัติทั้งหลายเื่อคนเก่าอาจจะทรงได้ดีแล้วตอนนี้ไปก็ขอนิแนะนำวิธีปฏิบัติสำหรับบรรดาท่านพทธบริษัทใหม่ด้วยพระใหม่พระเจ้าของบลเนบ่ยขอเตือนอีกครั้งนะว่าอย่าปล่อยให้ของดีที่เรามีอยู่ที่วัดของเราให้คนอื่นเข้าไปนี่เข้าไปเป็นเกือบหมื่นคนแล้วนะ เพียงแค่ช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยเจ้าของตำบลเนี่ยอย่าอย่าอย่าเรียกว่าอย่าทำให้อย่าอย่าเสียทีเขารัากษากำลังใจสบ,สบายๆพิธีปฏิบัติทำยังไงพยายามฝึกใจกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกภาวนาวันามะพะทะเวลาหายใจเข้านึกวันะามะ เปหลายใจออดใกว่าพระพระอันนี้ทั้งเก่าทั้งใหม่ก็จะทำและเวลาที่ภาวนานทำใจสมสบายบางครั้งแต่หากว่าท่านหลายที่ได้แล้วอยากจะไปให้มันเร็วก็ได้ไปช้าก็ได้ถ้าจะไปเร็วก็รวบรวมกําลังใจทันทีโดยไม่สนใจไม่ตรให้ใจเขาออกจิตจับจดแล้วพุ่งกระาไปสู่นิพพาน สำหรับท่านผู้ปฏิบัติใหม่พออยายามนึกถึงลมหายใจเขาออกกับคำภาวนานะเพราะว่าอยาาคำว่าสมาธิเนี่ยจำไม่ดีนลยเป็นการตั้งใจเท่าน,นั้นเองอย่าไปน,นึกว่าสมาธิทำไปแล้วมันจะต้องไม่ได้ยินอะไรทั้งหมดไม่ใช่อย่างนั้นไอ้ไม่ได้ยินไม่ได้ยินอะไรทั้งหมดเนี่ยมันเป็นฌานละเอียด ต่ว่า,าการฝึกมโนยิทธิแบบนี้ได้ยินทั้งหมดเพราะการฝึกแบบพิเศษฉะนั้นขอทุกท่านตั้งใจภาวนาวาันะมะปทะเวลาให้ใจเข้านึกวนะมะเวลาให้ใจออกนึกว่าพระละเวลาที่กำหนดรู้ลมให้ใจทำใจสบายๆอย่ายให้มันหนักหน่วงเกินไป กำหนดรู้ลงายใจเขาออกพร้อมในคำภาวนาแบบ็นสุขหรือว่าอย่ากกดอารมณ์ให้มันเครียดถ้าเครียดถ้าเกรงเกินไปมันก็ไม่มีผลเป็นอัตตาที่นมาฐานนิยกให้เวลาภาวนาไปนึกอยากจะเห็นโน่นนึกอยากจะเห็นนี่นึกอยากจะไปโน่นนึกอยากจะไปนี่มันก็ไม่ได้เป็นการม่สุขะนิการนิโยคต้องมาใช้มัชฌิมาปฏิปทา คือท,ทำแบบสบายรูล้ลมเข้ารูล้ลมออกทวามจิตให้เบ็นสุขอันนี้ถ้าถึงเวลาที่ครูผู้สอนเข้าไปแนะนำตอนนั้นขวรรดาทพุทธบริษัททุกท่านให้หยุดภาวนาเสียหยุดกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกคือไม่สนใจกับลมให้ใจเขาออกด้วยไม่สนใจกับคำภาวนาด้วยทำอารมณ์สบาย ฟังเสียงครูผู้สอนแนะนำถ้าหาาว่าครูผู้สอนถามไม่เห็นอะไรไหมไม่ใช่อารมณ์เดิมอารมณ์แรกเป็นสำคัญไอ้คำม่เห็นนี่มันเป็นความรู้สึกเพราะว่าคำว่ามนโนยิทธินี่แปลว่ามีลิศทางใจที่เราไม่ได้ใช่ตาดูเราใช้จิตรู้ที่ว่าเขาถามไม่เห็นว่าพระพุทธเจา้าไหมอารมณ์จิตมันบ้าเห็นก็ตอบว่าเห็น ทีเ่เ็าถามว่ก็มันจะจาวสีอะไรไปเห็นใครสีอะไรความรู้สึกมันบอกว่ายัางไงตอบทันทีคนข้างข้างเราก็เรูอว่าเหลืองแต่พวกเราว่าขาวก็ก็ะตอบขาวแยเไปเหลืองตามเขาเพราะว่าเริ่มต้นเข้าจุดตอนนี้เป็นเรื่องของที่ปุจญยาัเมีรมสัมผัส อครูให้ตัดกันห้านึกถึงบารมีพระพุเดจจาช่วยจิตที่นกำลังพุ่งจิตขเข้าไปสู่พระจุลามณีเจดีสถานตอนนี้ถ้าขึ้นจนถึงจุลาวณีเพื่อทราบว่าจิตตรงนี้เป็นจิตของฌานสี่ะน้าทัประกอบกับการตัดกันห้าเด้ขาดจิตใจขมันดาเพีพุทธบริษัดจะมีความรู้สึกสัมผัสกับภาพ,พาชัดเตนแจ่มใส อะไรต่อเท่นี้ไปภาวนาจนพุทธบริษัทเป็นลายท่านมิศุกสม,มเด็จมุบาศกุบบาสิกาตั้งกายให้ตรงตัง้งจิตให้มันม่นกำหนดรู้ลงในใจเข้าใจออกใช้คำภา,าวนา,นาและพิจารณาตามปฏิญาสัยสำหรับผู้ใหม่ดินเสียงกรี๊ดอย่าเพิ่งลืมตานะเป็นวาระที่ครูขเขาแนะน,นำจะเข้าเป็นแนะนำท่านเรื่องปฏิบัติได้